นี่บ่ค่ะที่เขาว่าสร้างสภาพแวดล้อมให้เห็ดเกิด เปิดน้ำอยู่3 มื้อเปิดสปริงเกอร์เพิ่นสิคิดว่ามันฝนเด้เนาะค่ะ เพิ่นก็เกิด ดอกกำลังหนุ่มๆเลยค่ะ เบิ่งขึ้นบ่ได้จุ่มหนึ่งอยู่นี่ <laughs> นี่ ก็ได้ละค่ะ น่าจะเบิดแล้วเนาะค่ะ นี่ แต่แกงใหญ่เติบอยู่เด้อค่ะ พี่น้องมีแต่ดอกกำลังงามๆพอดีเลย เดี๋ยวไปแกงเห็ดกันเลยค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องเห็นสาวยูถือมีดกับตะกร้ามา ฮู้ว่าสาวยูสิไปไส สาวยูดีใจเด้พี่น้อง สาวยูพ้อเห็ด นี่ แปลงหญ้าบ่าวต้อมติดสปริงเกอร์ใส่แปลงหญ้าให้สาวยูได้3 มื้อค่ะพี่น้อง เปิดน้ำใส่แปลงหญ้า3 มื้อเห็ดเกิด จริงๆแล้วอ่ะสาวยูมาย่างพ้อ มื้อเช้านี่สาวยูมาย่างเปิดสปริงเกอร์ใส่แปลงหญ้าเนาะ ย่างก็เลยย่างเบิ่งหญ้าว่าหญ้าเกิดดีบ่นะค่ะ ย่างไปย่างมามาพ้อเห็ดเพิ่นได้น้ำมันซุ่มค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวยูสิพาไปเบิ่งว่าเป็นเห็ดหยังมาเลย พ้อแล้วพี่น้องพ้อแล้วมาเบิ่งมาเบิ่ง นี่ ดอกกำลังงามเลย <laughs> ดอกกำลังงามเลยค่ะพี่น้อง นี่เอาไปแกง บ้านสาวยูเอิ้นเห็ดเผิ้งขม เห็ดเผิ้งยูคานะคะ มันก็จะมีรสชาติขม เราต้องไปต้มน้ำเพิ่นออกก่อน สาวยูได้กินทุกปีเลยค่ะ อยู่ในป่ายูคา แต่ว่าในแปลงหญ้าเนี่ย เพิ่นบ่เคยลงมาเกิดค่ะ มันจะเกิดอยู่แต่ข้างบนที่มีฤดูฝนเท่านั้นค่ะ ช่วงปลายปี แต่ว่าในแปลงหญ้าเนี่ยเพิ่นบ่เคยเกิด หญ้าเนี่ยเราก็ปลูกมา3-4 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าเห็ดบ่เคยเกิดค่ะพี่น้อง นี่บ่ค่ะที่เขาว่าสร้างสภาพแวดล้อมให้เห็ดเกิด เปิดน้ำอยู่3 มื้อเปิดสปริงเกอร์เพิ่นสิคิดว่ามันฝนเด้เนาะค่ะ เพิ่นก็เกิดขึ้นมาให้กินเลย ในนี่เพิ่นบ่เคยเกิดจักเทื่อ มันก็สิมาเกิดปีนี้ล่ะ ดอกงามๆเลย เดี๋ยวได้กินแกงเห็ด ดอกนี่ก็พยายามอยากขึ้นมุดหญ้าขึ้นมา สีเพิ่นก็สีคือใบตองแห้ง คือใบไม้ พยายามต้องเล็งดีๆ จั่งสิพ้อเพิ่น ดอกเพิ่น อีก 3-4 มื้อก็สิบ่มีขึ้นให้กินอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิบ่ขึ้นให้กินอีกบ่ ต้องตัดเครือหญ้าออกก่อน <laughs> สามดอกเลย ดอกกำลังหนุ่มๆ เลยค่ะ เบิ่งข้างในเพิ่น ตัดลงนี่ล่ะ เปิดน้ำอีกสัก 2-3 มื้อ มาย่างยามไปแกงอีกเนาะ แต่ว่าอยู่หม่องเพิ่นเคยเกิดข้างบนพุ้น หม่องยูคา หม่องป่ายูคา เพิ่นจะออกทุกๆ ปลายปี ช่วงหน้าฝนพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง ปีละเทื่อเนาะ เห็ดเผิ้ง สงสัยเพิ่นได้น้ำ ถืกน้ำสปริงเกอร์เปิดใส่หญ้า มันซุ่ม ขนาดเฮาก็เปิดได้ 2-3 มื้อหนึ่งก็ยังเกิดแล้วเนาะ เฮาเปิดซุมื้อซุมื้อนี่ เฮาสิบ่ได้กินเรื่อยๆ อยู่บ่ สาวอยู่ว่า เบิ่งแหน่ เพิ่นขึ้นบ่ได้ ไอ้หญ้า เพิ่นมุดหญ้าขึ้นมาแล้วมันเครือหญ้า มันขึ้นบ่ได้ จุ่มหนึ่งอยู่นี่ <laughs> นี่ ตะกี้สาวอยู่ก็ได้แกงคู่ปี ถ้าเฮาบ่ต้มน้ำเพิ่นออกก่อนค่อยแกง คือเฮาต้มน้ำหน่อไม้ หยินน้ำหน่อไม้นี่ล่ะค่ะ ความขมของเขา ต้มออกจากน้ำหนึ่งสองน้ำ แล้วแต่ผู้ใดมักขมแฮงขมหน่อยเนาะค่ะ ต้มหยินน้ำเพิ่นออกก่อนแล้วเฮาค่อยเอามาแกง มีอีกบ่น้อ ดินอย่าไปเหยียบนะ ข้างหน้านะ เผื่อมันมีอีกลูก สีเพิ่นก็คือกันกับใบไม้แห้ง ใบยูคานี่ สาวอยู่ก็เล็งอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เอาน้องดินเจอเหรอ
ใช่ครับ
ใช่เหรอ ใช่ ใช่เลยใช่ไหม
ว้าว
เดี๋ยวแม่เอามีดจิ้มเอาลูก
อ้าว
เออ น้องดินอย่าไปเหยียบนะ
พ่อเหยียบอ่ะ พ่อเหยียบทำไม
พ่อมองไม่เห็นลูก โอ้ ดอกนี่กำลังงาม
ทำไม
พ่อมองไม่เห็น มันเป็นดอกกำลังงามเลย
นี่ไง ตัวนี้ก็มี
ใช่
ตัวนี้คนไม่ได้เหยียบมันก็เป็นแบบนี้สวยๆ
ดอกมันสวยใช่ไหมลูก
ใช่ตัวนี้ไม่สวย
ทำไมอ่ะ
ไอ้ตัวนี้มันสวยอยู่มันเหมือนรูปกำปั้นแบบนี้
เหมือนอะไร <laughs> คิดได้ไงอ่ะลูก
คิดได้
มันเหมือนรูปกำปั้นเลยเหรือขามันใหญ่
ดอกนี้ก็เป็นวงกลมดอกนี้มันก็เหมือนวงกลมเลย
ใช่ไหม เหรอ อุ้ย วันนี้เราจะได้กินแกงเห็ดแล้ว
นี่ไง นี่เลย
เดี๋ยวเดินดูอีกซิมีไหม น้องดินเดินดูอีกซิ เจอหรือเปล่าลูก เดินดูให้สุดเลยสุดสายสปริงเกอร์นู่นเลยลูก ตรงที่พ่อเปิดน้ำอ่ะที่พ่อติดสปริงเกอร์ไว้อ่ะลูก มีอีกไหม หาดูซิ
วัดตก ที่น้ำดูเลยดิ โอ้ย
<laughs> เอาดินเจออีกแล้วเหรอ ก็ได้ละค่ะ น่าจะเบิดแล้วเนาะค่ะ นี่ แต่แกงใหญ่เติบอยู่เด้อค่ะพี่น้องมีแต่ดอกกำลังงามๆพอดีเลย ถ้าแม่นมืออื่นบ่พอมืออื่นมือฮื้อไปนี่ก็สิเริ่มเถาแล้วเนาะดอกเพิ่น กำลังแกงแสบเลยเดี๋ยวอีก2-3มื้อเสาอยู่จะมายามเบิ่งอีกว่า จะมีให้กินอีกบ่เพราะว่าเฮาเปิดน้ำใส่แปลงหญ้าคู่มื้อเดี๋ยวไปแกงเห็ดกันเลยค่ะ
ได้เห็ดมาแล้วสาวอยู่ก็จะมาดังไฟเพื่อที่จะต้มเห็ดล้างน้ำความขมเพิ่นออกเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ เอาน้ำใส่หม้อค้างไว้ระหว่างที่สาวอยู่กำลังจะนั่งล้างเห็ดเนี่ยค่ะ พอดีล้างเห็ดแล้วก็น้ำในหม้อเดือดเนาะค่ะ ก็เอาลงต้มพอดีเลย เห็ดเผิ้งเนื้อดอกเนื้อขาเขาจะแน่นต้มแล้วเขาจะบ่ค่อยยุบค่ะ สาวอยู่ก็เลยต้องผ่าเห็ดนำเด้อค่ะพี่น้อง ก็จะเอามีดผ่าเพิ่นแล้วก็ลงต้ม ต้มหลายๆน้ำเนาะ แล้วแม่ก็ย่างมาบอกเด้อค่ะพี่น้องว่าแม่บ่อยากแกงเพิ่นว่าแม่อยากก้อยเห็ดนะ ก้อยเห็ดก็คือจั่งคือเราก้อยเนื้อนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ใส่คือกันเบิดเครื่องลาบเครื่องก้อยข้าวคั่วนะค่ะ แล้วก็คนๆก้อยเลย เพียงแค่ว่าเปลี่ยนจากเนื้อเป็นเห็ดเนาะค่ะ อันนี้สาวอยู่ก็จะเริ่มล้างแล้ว ล้างใกล้จะแล้วแล้ว น้ำในหม้อก็กำลังเริ่มเดือด นี่ก็จะผ่าเห็ดออกดอกใดที่มันใหญ่ก็จะผ่าครึ่งผ่าครึ่งนะคะ เราจะได้กินง่ายๆ อันนี้ก็จะเริ่มเอาลงต้มเลยค่ะ นี่ล่ะค่ะกับข้าวบ้านเราเนาะ หากินในทุ่งนาทาหากินอยู่นำสวนของเราที่เรามีนี่ล่ะค่ะ เห็ดชนิดนี้สาวอยู่กินมาซุปีเด้อค่ะ กินได้อยู่ สาวยุเก็บบักแข้งมาใส่นำ เบิ่งในคลิปเพิ่นว่าใส่บักแข้งแล้วมันสิจืดเร็ว มันสิบ่ค่อยขม สาวยุก็ไปเก็บมาใส่เด้ เบิ่งในคลิปนำเขา เขาพาเฮ็ดมาเนาะ ก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง สาวยุว่าสิต้มสักสองน้ำเด้อค่ะ ระหว่างต้มน้ำเห็ดอยู่ สาวยุก็จะมาเก็บผัก อันนี้ก็จะเป็นผักชีหอม ดอกกำลังออกแล้วนี่ มีออกหมากนำแหน่แล้ว แล้วก็นี่ สาวยุมาหาเก็บใบน้อยเพิ่นล่ะค่ะ เพาะใหม่อยู่ค่ะ หว่านปลูกใหม่อยู่ แต่ว่าเพิ่นเกิดบ่ทันได้ใหญ่เนาะ ก็หาเก็บหาเล็มกินตัวต้นมันใหญ่ก่อน ก็จะมาเก็บผักหอมเปรย์ สะระแหน่ แล้วก็ต้นหอมนี่ค่ะ ไปใส่นี่ล่ะค่ะ ก็เครื่องลาบเครื่องก้อยเฮาปกตินี่ล่ะค่ะ ผักหอมบัวเลยแปลงนี้ก็กำลังงามเลยค่ะ ที่สาวยุได้ปลูกไว้เนาะ นี่กำลังแตก กำลังงาม กำลังเริ่มเป็นสาวขึ้นมา ปลูกไว้หลายแปลงอยู่ เดี๋ยวสาวยุจะเอาไว้ขยาย นี่ก็เริ่มได้แล้วหม้อ ดึงใบตองออกมานี่ล่ะ สูตรเก่าค่ะพี่น้อง เพียวๆเรียวๆเลยนี่ หูหม้อมันบ่มีเนาะ สาวยุก็จะหงินน้ำเพิ่นออกค่ะ หงินน้ำแรกเพิ่นออก สาวยุก็ว่าจะต้มอีก ผู้ใดมีสูตรดีๆ คอมเมนต์มาบอกสาวยุแหน่เด้อค่ะ ว่าเห็ดเผิ้งขมเนี่ย เพิ่นมีสูตรการต้มให้จืดเร็วๆ หรือว่าเฮ็ดแนวใดแหน่ หรือว่าเขาเฮ็ดจั่งใดกินแหน่นะค่ะ อยู่บ้านสาวยุก็จะมีตั้งแต่แกงกับก้อยเห็ดนี่ล่ะค่ะ ก้อยก็คือก้อยเนื้อเฮานี่ล่ะค่ะ แบบว่าขมคือดีเลย เอาความขมของเพิ่นก็กินกันจั่งซี้ล่ะค่ะ ล้างแล้วแล้ว สาวยุต้มสองน้ำแล้วก็จะมาหั่นผักเด้อค่ะพี่น้อง หงินน้ำเพิ่นออกแล้วก็จะมาหั่นผัก หั่นผักแล้วก็จะเริ่มลงก้อยเลย บักแข้งที่สาวยุต้ม สาวยุก็บ่ได้เลือกออกดอกค่ะ มันมุ่นอยู่ในหั้นแล้ว สาวยุก็เลยว่าก้อยมันใส่นำกันโลด ก็จะใส่เครื่องนี่ล่ะค่ะ ใส่น้ำปลา ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกผง ใส่ผงนัวนี่ล่ะค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ ผงนัวก็ได้ นี่ สาวยุว่าสิใส่บักนาวนำเด้อค่ะพี่น้อง ก็ก้อยคนๆๆเลย ก็บีบบักนาวใส่ บางคนเพิ่นว่าขมกับส้มมันคือไปนำกันได้ จักคือกันค่ะ พอบีบใส่แล้วก็คือจั่งแซ่บเด้อล่ะ รสชาตินี่สาวยุว่า ก็เรียบร้อยล่ะ ก็ซิมเบิ่งเด้บาดนี้ พอได้ซิมแล้วก็ยกนิ้วตามสเต็ปเก่าเด้อค่ะ ตาลึกลักลึกลักขึ้นมานี่ แซ่บคือเก่า ผู้ใดมักกินขมก็สิแซ่บอยู่เด้อค่ะ เห็ดเผิ้งตัวนี้ เพราะว่าเขามีรสชาติขม สาวยุก็จะต้มแค่สองน้ำเนาะค่ะ ผู้ใดอยากได้ความจืดของเขาออกอีกก็ต้มไปอีกเด้อค่ะ ความขมเขาก็จะได้ออกไปอีกเนาะ สาวยุก็ต้มแค่สองน้ำ นี่ก็ค่ำแล้วเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็เป็นยามมื้อแลงแล้ว กินก้อยเห็ดเผิ้งขมกับข้าวแลงกับสาวยุเด้อจ้าพี่น้อง ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวยุแหน่เด้อจ้า ว่าคลิปหน้าสาวยุสิมีอิหยังเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ของบ้านๆเฮา